โอ้ยมีสู้ครับมีสู้ ไปดีนะครับตอนนี้มีไซส์แน่นอน จากอาการแล้ว นะครับ ครับผม นอนหน่อยนะครับ นะครับ โอ้ยมีสู้ครับผม มีสู้โอ้ยสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับบ้าตกปลา Channel นะครับผม วันนี้ไปตกปลาอีกแล้วนะครับแต่วันนี้พิเศษ หนีลูกมาตกปลา2 คนนะครับผม หนีลูกสาวมาตกปลา เราจะไปเอากุ้งนะครับไปเอากุ้งไปหมายประจำของเรา วันนี้น้ำ9 ค่ำนะครับไม่รู้มีตัวหรือเปล่าลองดูนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่อ่าวกุ้งครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับอ่าวกุ้งหมายเดิมหมายประจำของเราเลย แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนนะครับออกมาตกข้างนอกแถวแถวที่เขาจอดเรือตรงนี้นะครับผม ลองเปลี่ยนหมายดูบ้างปกติผมตกอยู่ข้างในนู้นนะครับ ที่ต้นไม้ต้นใหญ่ที่สูงกว่าเพื่อนนั้นอยู่1 ต้นนะครับผม แล้วก็ในสุดนะครับแต่ว่าวันนี้ลองออกมาตกข้างนอกดู เผื่อจะมีตัวมากกว่าเดิมนะครับผม วันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเกมปลาเล็กนะครับพวกเห็ดโคนพวก ลูกปลาข้างปลาอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าได้ปลาอะไรก็เอานะครับยกเว้นปลากระเบ้าไม่เอา <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยเหยื่อแรกกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้หั่นเหยื่อเรียบร้อย ใส่เหยื่อแล้วนะครับ นี่วันนี้ผมใช้เป็นเหยื่อกุ้งสดนะครับ หั่นชิ้นเล็กๆแบบนี้เหมือนเดิม โอเคผมใช้เป็นมัดสายหน้าเป็น2ชิ่งนะครับ แต่เบ็ด2ตา โอเคครับผมน้ำกำลังขึ้นนะครับผม ลองดูกันไม้แรก เป็นยังไง ข้างนอกนี่ผมไม่เคยได้มาตกนะครับผม ปกติผมตกอยู่ข้างใน โอเคเดี๋ยวลองดูกันครับ เหยื่อแรกลงไปแล้ว มีตัวหรือเปล่า เงียบอยู่นะครับ โอเคนะครับมีปลาตอดนะครับผม น่าจะเล็กจัดเลย ไม่อยู่นะครับ อยู่ไม่เป็นไร วางไว้ต่อนะครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ นี่มีดึงเลยนะครับ โดนครับรอบนี้ของแท้ครับผม โดนมาแล้วตัวแรกของเราวันนี้เป็นปลาอะไร นี่มีสู้ครับมีสู้นิดหน่อยโอ้ย อาการแบบนี้น่าจะเป็นปลาเห็ดโคนนะครับ น่าจะไซส์โอเคเลยทีเดียว มาดูกัน โอเค เห็ดโคนจริงๆด้วยครับ นี่มาแล้ว ปลาตัวแรกของเรา ไซส์สวยๆ เห็ดโคนครับตัวแรก นี่ โอเคครับผม กลืนเลยนะครับตัวนี้ โอเคมาแล้วครับแต้มแรก โอ้ยวันนี้ลืมเอาผ้าเช็ดมือมาซะด้วย ไปครับเดี๋ยวต่อไป ตีลงไปเรียบร้อย รอปลามากิน เริ่มมีตัวนะครับ หมายใหม่นะครับไม่ใช่หมายใหม่นะ <laughs> เป็นหมายประจำหมายเดิมนะครับอ่าวกุ้งแต่ว่าปกติผมไม่ได้ตกอยู่แถวนี้นะครับ ผมเข้าไปข้างในลึกๆอีก แต่วันนี้ลองเปลี่ยนที่ดูนะครับเผื่อจะมีอะไรดีๆบ้างตรงนี้ เปลี่ยนเหลี่ยมเปลี่ยนเหลี่ยม โอเคครับผมรอปลามากินเหยื่อ วันนี้ผมซื้อเหยื่อกุ้งสดมา100 บาทนะครับผม มาดูกันว่าจะได้ปลาคุ้มค่าเหยื่อหรือเปล่าวันนี้ โอเคแต่ว่าแต้มแรกเรามาแล้วนะครับ มีกำลังใจแล้ว ดีกว่าเงียบนะครับ โอเคครับผมรอติดตามครับ ปลายังกินห่างๆนะครับผมยังกินเบ็ดแบบห่างๆ ตัวตรงนี้ไม่ใช่หลุมปลาเห็ดโคน ขึ้นมาดูเหยื่อครับเช็คเหยื่อหน่อย บางทีนั่งปลาไม่ตอดไม่ตอดเนี่ยครับเหยื่อหมดแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนแล้วลุยกันต่อโดนมาแล้วครับผมตัวที่สองของเรา นี่ ปลาเห็ดโคน อีกตัวครับผม ตัวที่สองนะครับโอเค โอเคครับหลังจากได้ตัวที่สองมา ไปกันต่อ2 แต้มแล้วนะครับผม อันนี้ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับว่า เหยื่อกุ้ง100 บาท จะได้ปลาคุ้มค่าเหยื่อหรือเปล่านะครับ
A few moments later.
โอเคครับ น่าจะโดนมาอีกแล้วนะครับผม โดนหรือเปล่า ดึงแรงนะครับตัวนี้ มาครับผม ปลาอะไรโอเคข้างปานครับ นี่ ตัวนี้มันปลาข้างปานนะครับผมใส่ทอดเลยโอเคอีกหนึ่งแต้มครับแต้มที่3โอเคครับผมไปกันต่อครับ เหยื่อเรายังอยู่นะครับ ตีได้ต่อ โอเค ไปแล้ว ตอดไหม
2 hours later.
โอเคครับผม เดี๋ยวดูแล้วน่าจะต้องย้ายเข้าไปข้างในนะครับไปหมายเดิมเราดีกว่า หมายนี้ตรงนี้หลังจากได้ไป3ตัวเฮ้ยมีปลาครับมีปลามีปลา กำลังจะย้ายหมายนะครับโดนเลย ดูกันครับปลาอะไรตัวนี้ พอบอกว่าจะย้ายหมายเข้าไปข้างในโดนเลย ปลาดีหรือเปล่าโอ้โห ไม่ดีซะแล้วดีแล้วครับย้ายหมาย มาแล้ว ขาประจำเจ้าประจำ กระเป๋าอีกแล้วโอเคครับเดี๋ยวย้ายเข้าไปข้างในดีกว่าแบบนี้ไม่ไหว ตัวนี้มาแล้วต้องไปแล้วครับ โอเคครับผม หลังจากที่เราย้ายหมายเข้ามานะครับขยับเข้ามาข้างในนิดนึง โอเคเรียบร้อยนะครับไปกัน มาดูกันครับตรงนี้มีตัวหรือเปล่า ข้างนอกนุ่งเงียบนะครับผม หลังจากได้3ตัวก็คือเงียบเลย นี่ข้างในมีต่อแล้วนะครับ นี่ไม่โดนครับโอ้โหเสียดาย มีดึงแล้วนะครับลงเหยื่อไป ครับ โดนหรือเปล่า ไม่น่าจะทันนะครับไม่แน่ใจ เราลองดูก่อนนะครับ โอเค ไม่ทันครับผมเหยื่อยังอยู่ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับตีลงไปใหม่ มาถึงก็มีตอดเลยนะครับที่นี่ หมายนู้นได้มา3ตัวนะครับหมายแรกที่เราตกได้3ตัวแล้วก็ มาโดนพี่เป้าอีกแล้ว1ตัว ย้ายมานี่ดึงอีกแล้วครับดึงอีกแล้ว เอาไม่ทัน นะครับ มาซ้ำไหม น่าจะเหยื่อหมดนะครับ ตอดดีนะครับตรงนี้ ย้ายเข้ามาตรงนี้ก็ตอดดีเลย โอเคครับผมเดี๋ยวขอใส่เหยื่อก่อนแล้วกัน ไปลุยกันต่อครับ โอเคครับ ลงเหยื่อไปแล้วนะครับผม นี่ครับผมนี่ครับได้มาอีกแล้ว1แต้มกดเปิดกล้องไม่ทัน ปลาเห็ดโคนไซส์สวยนะครับอีก1ตัวนี่ โอเคครับผมนี่โอเค ย้ายมาที่ใหม่นะครับได้ตัวแรกแล้ว โอเค ไม่รู้จะมีตัวเยอะหรือเปล่านะครับตรงนี้ โอเคไปกันเรื่อยๆครับผม แล้วตอนเย็นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหยื่อ100 บาทจะได้ปลาคุ้มค่าเหยื่อหรือเปล่าวันนี้กุ้งจะแกตัวใหญ่มากนะครับผม กุ้งสดแล้วก็ตัวใหญ่ โอเคไปกัน นี่แม่บ้านผมยังไม่ได้ปลาเลยนะครับฝีมือไม่ถึง โอเคตีเหยื่อไปเรียบร้อย รอปลามากินเหยื่อนะครับ มีตัวอีกไหม เหมือนจะไม่โดน
ได้มาแล้วเหมือนกัน
ใช่เหรอ ผมไม่โดนนะครับ แม่บ้านโดนแล้วหรือเปล่าโดนจริงหรือเปล่า ฮะ ไหนดูหน่อยปลาอะไร โอเคครับผม นี่ได้มาอีก1แต้มนะครับปลาเห็ดโคนแต่ว่าตัวนี้เล็กจังอ่ะ เล็กกว่าที่ว่าตกได้เยอะเลยอ่ะ โอเคครับผม โอเคลงเหยื่อไปแล้วครับ โดนนะผม ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับไม่รู้โดนปลาหรือว่าขยะ อาจจะเป็นขยะนะครับผม มาเฉยๆเลย หรือว่าจะเป็นปูม้าอีก โอเค ปลา หนึ่งตัว แล้วก็ขยะด้วยนะครับผม ใช้เบ็ดสองตา โอเคครับ ปลดขยะออกเรียบร้อย นี่ นี่ครับผมปลาเห็ดโคนอีกหนึ่งตัว เงียบไปพักหนึ่งนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัวอุ้ย โอเคครับ ตีไปต่อกันเลย ตอนนี้ผมตีซ้ายนะครับ ตีด้านซ้ายดูบ้าง โอเคครับ ตีเหยื่อเรียบร้อย รอแค่ปลามากินเหยื่อนะครับ โดนครับผม โดนมาอีกหนึ่งตัว โอ้ยทำไมโลกดัง มาครับ ตัวนี้กินคามือเลย ลงปุ๊บกินปั๊บนะครับ ตัวนี้ไซส์ดีหรือเปล่า โอเค ติดขยะมาด้วยอีกแล้ว ขยะเยอะจริงๆวันนี้ โอเค นี่นะครับผม เห็ดโคนไซส์สวยอีกตัวครับ นี่ อีกหนึ่งแต้ม นะครับ นี่ใช้โทรศัพท์ถ่าย มาแล้วหนึ่งแต้ม หลังจากเงียบไปพักใหญ่ นี่ โอ้โห เห็ดโคนครับผม เห็ดโคนอีกแล้ว นี่ โอเคครับ มาอีกแล้วครับผม อีกหนึ่งแต้ม มาแล้วช่วงเย็นๆ รีบทำงานหน่อยนะครับ เดี๋ยวไม่คุ้มค่าเหยื่อ <laughs> มาอีกแล้วครับผม นี่สวยหรือเปล่า โอเคใสสวยขึ้นครับ นี่ครับผม อีกหนึ่งแต้ม โอเคครับ ไปกันต่อครับผม นี่มีไซส์นะครับ ไม่รู้ปลาอะไรแต่ว่า จะขอย้ายเป็นปลากระเป้าแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเปิดเบรกอ่อนๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าสายหน้าเราเล็ก สายหน้าเราแค่ตกปลาเห็ดโคนนะครับผม มีไซส์อยู่นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ปลาอะไร มาครับผม มาแล้ว โอ้ยมีสู้ครับมีสู้ ไปดีนะครับ ตอนนี้มีไซส์แน่นอน จากอาการแล้ว นะครับ ครับผม ครับ นะครับ โอ้ยมีสู้ครับผม มีสู้โอ้ยปลาเก๋าครับ โอ้ยปลาเก๋าไซส์สวย นี่ครับผมโอ้โห มาอีกแล้วครับนี่ ปลาเก๋าครับผม นี่นะครับ เก๋าไซส์สวยเลยตัวนี้โอเคสวยๆแบบนี้ มาแล้วครับผม อีกหนึ่งแต้มนะครับ กำลังเปลี่ยนเหยื่อคันแดงพอดี แต้มหนึ่ง โคนนะครับนี่ไซส์สวยๆเลยตัวนี้ นี่ครับผม โอเค รู้เรื่อง โดนครับผม โดนมาอีกแล้วช่วงเย็นๆ ครับ ด้วยตอนนี้ โอ้ยน่าจะใจดี โอเคครับผม โคนอีกหนึ่งแต้มครับนี่ โอเค เย็นก่อนกลับบ้าน ต้องรีบทำแต้มนะครับโอเค นี่ ตัวนี้เป็นพูดนะครับ นี่พูด โอเคครับ ตัวเล็กนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยไป โดนมาอีกแล้วหนึ่งตัว นี่โอ้ยตัวนี้อ้วนมาเลยน่าจะกินไปหลายเหยื่อ นี่ครับผม โคนไซส์สวยอีกตัวหนึ่ง โดนมาอีกแล้วหนึ่งตัวก่อนกลับบ้าน ปลาอะไรเอ่ย โคนอีกหรือเปล่า ครับ ช่วงเย็นๆก่อนกลับบ้านโอเค โคนไซส์สวยครับผม นี่ครับอีกหนึ่งแต้มโคน สวยเลยตัวนี้ ไซส์ดีด้วย โอเคครับผม ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็เย็นแล้ว วันนี้เรามาถึงประมาณบ่ายโมงกว่านะครับตอนนี้ก็น่าจะ4 โมงกว่าแล้วนี่นะครับผลงานของเราวันนี้ นี่ ปลาเห็ดโคนไซส์สวยๆนะครับ15ตัวนะครับผม15ตัว แล้วก็ปลาเก๋า1ตัวนะครับผม ปลาเก๋า1ตัวแล้วก็ปลาข้างปาน1ตัวไซส์ทอดเลย นี่นะครับผลงานวันนี้หนีลูกมาหากับข้าวนะครับ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบ้าตกปลา Channel ด้วยนะครับผม แล้ว มาดูกันนะครับว่าทริปต่อไปเราจะไปตกปลาที่ไหนกันอีก ช่วงนี้ก็ยังมีมรสุมหน่อยๆนะครับภาคใต้ก็หากินแถวๆนี้ไปก่อนใกล้ๆบ้านไปก่อนนะครับผมทริปหน้าอาจจะไปที่อื่นอะไรยังไงนะครับฝากติดตามไว้ด้วย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ